อยากให้เธอมารองรับน้ำตาของฉัน เธอจะได้รู้ว่ามันมากมายขนาดไหน ที่ไหลออกมาเพราะความเสียใจ ก็เพราะเธอทอดทิ้งฉันไป อยากให้เธอรู้ว่ารักเธอมากสักแค่ไหน และฉันเสียใจมากมายสักเท่าไร ตั้งแต่วันที่เธอทอดทิ้งฉันไปมีใครมาอีกคน ร้องไห้เสียใจจนไม่มีน้ำตา เพราะไหลออกมาแทบทุกนาที อีกนานแค่ไหนที่ใจต้องเป็นอย่างนี้ ให้ทำอย่างไรดีเธอจึงจะกลับมาหาฉัน เธอทิ้งฉันไปอยู่กับใครตรงไหนบนโลกใบนี้ ฉันคนนี้จะออกตามหาเธอทุกวัน จะอยู่สุดขอบฟ้าหรือไกลยิ่งกว่านั้น ไกลกว่าพระจันทร์ฉันก็จะตามไป แม้อยู่บนฟ้าฉันจะเป็นเหมือนนกบินไปตามหา จะเป็นเหมือนปลาว่ายตามหาเธอถ้าอยู่ในน้ำซ่อนอยู่หนใดหรือในปราสาทอันงดงาม จะเป็นเจ้าชายขี่ม้าไปตามหาเธอจนกว่าจะเจอกัน เพราะฉันรักเธอได้โปรดรู้ว่ารักเธอ ในใจฉันมีแต่เธอคนเดียวเสมอเท่านั้น ดาวหมดฟ้าก้อนเมฆอาทิตย์และก็พระจันทร์ มากองให้ฉันเพื่อแลกกับเธอก็คงไม่มีวันยอม แล้วจะทิ้งฉันไปทำไมล่ะน้อคนดี ฉันเองคนนี้ก็รักแต่เธอหมดหัวใจ อยากให้เธอรู้ฉันรักเธอมากขนาดไหน จะหนีฉันไปไกลหนใดก็จะตามพากลับคืนมานะเธอ จะทิ้งฉันไปอยู่กับมังกรพ่นไฟใจร้าย จะรีบแปลงกายเป็นอัศวินไปจับมังกรบินพาเธอกลับมา แม้ถูกแม่มดจับไปร่ายมนต์สาปให้เป็นเจ้าหญิงนิทรา จะยอมเป็นเหมือนเจ้าชายขี่ม้าไปเอายามาถอนคำสาปให้เธอ ฉันจะดมพิษเธอ ให้เธอฟื้นขึ้นมาได้สบตากัน และให้เธออยู่ในอ้อมกอดของฉัน ตลอดไปชั่วนิรันดร์เหมือนในนิทาน รู้ก็รู้ฉันรักเธอมากขนาดนี้ แล้วไยในใจคนดีจึงคิดจะหนีไป เห็นหรือยังน้ำตาฉันไหลออกมาขนาดไหน ก็เพราะว่าเสียใจที่เธอไม่คิดรักฉันแล้ว กลับมาได้ไหมกลับมารักกัน กลับมารักกันมีฉันและเธอ เราจะรักกันเหมือนแรกที่พบเจอ ฉันยังรักเธอหมดใจเสมอเหมือนวันนั้น ฉันยังรักเธอ เธอได้ยินไหม อย่าจากฉันไปทิ้งฉันไปไหนเลย กลับมารักกันเหมือนอย่างที่เคย อย่าทำเฉยเมยเมื่อมันเชยรีบกลับมาสักที อย่าปล่อยให้ฉันคนนี้คนที่รักเธอสุดหัวใจ ให้มีน้ำตาไหลออกมามากมายทุกวัน ได้โปรดเถอะนะกลับมาหาฉัน มารักกันนะคนดีที่รัก